หนูเล่นดนตรีไทยได้ด้วย
ค่ะ
เอ้ยเก่งจังเลยเล่นดนตรีอะไรได้ลูก
ขิมพิณระนาดเอกระนาดทุ้มค่ะ
โอ้โห
น่ารัก
เก่งอ่ะ
เก่งจังตัวแค่นี้
<laughs>
ครูชื่นใจเลยมีลูกศิษย์แบบนี้ วันนี้ร้องเพลงอะไรครับ
กราบเท้าย่าโมค่ะ
กราบเท้าย่าโมอ่ะ เชิญเลยลูก
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจเทพบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้นซบหน้าจูบดินเบื้องบาทย่า ตน คุณย่าโมเหมือนดังร่มโพพังยาดคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรีวีรชนใครไหวใครบนได้ ดังอธิษฐาน
ต้นทุนเสียงของมะปรางเพราะนะลูกเสียงเพราะดีหางเสียงเพราะดีแต่ลุงโน้ตกำลังหันคุยกับผู้ที่ขับร้องเพลงนี้คือคุณสุนารีเรามีความรู้สึกกับหนูแบ่งส่วนคำมันดูแปลกๆไงก็ไม่รู้ ต้องไปฟังต้นฉบับเดี๋ยวพี่สุน่าจะแนะนำได้ดีกว่าลุงโน้ต เพียงแต่ว่าลุงโน้ตเนี่ยชอบเสียงหนู เสียงหนูเนี่ยดี เนาะเดี๋ยวลองฟังเจ้าของเพลงแล้วกันลูกเชิญคุณสุนารีครับ
ค่ะ มะปรางสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
มีของนะลูกเสียงเพราะแหบมีเสน่ห์
แนวเสน่ห์
เสียงน่าฟังมากลูกจ๋า นะคะแต่ว่า ไม่ใช่ความผิดนะลูกกับการที่ร้องยังไม่ลงตัวเพราะด้วยความที่เรายังเด็กเฉยๆนะลูกอย่างอื่นก็พัฒนาต่อได้สบายๆเพราะหนูมีต้นทุนที่ดีจ้ะค่ะโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครูอยากบอกว่าถ้ามะปรางรักการร้องเพลงหนูเป็นคนที่ได้เปรียบคนอื่นมากลูก เสียงที่ไพเราะแบบนี้และมีเอกลักษณ์แบบนี้แล้วมาอยู่ในคนที่มีบุคลิกแบบนี้เนี่ยถือว่าได้เปรียบ คนพร้อมจะสวยเสียงพร้อมจะใช่ วันนี้ติดอยู่ตรงที่ว่าเวลาเอามาใช้แล้วมันลงตัวหรือยัง มันมีบางอย่างที่ลงตัวก็คือวิธีการออกเสียงลูก หนูออกเสียงสะอาดน่าฟังมากไม่รู้สึกว่ามีการปรุงเสียงแอบเสียง อันนี้ดี แต่สิ่งที่ยังต้อง ฟังต่อไปฝึกต่อไปและก็พัฒนาต่อไปก็คือเรื่องของจังหวะ เรื่องของลูกเอื้อนลูกเล่นการเก็บรายละเอียด ก็ให้มันฟังเพลงเยอะๆลูกและฝึกเยอะๆนะครับพัฒนาต่อไปลูก
ขอบคุณค่ะ
พร้อมกันค่ะ
พร้อมกันเลยครับ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องมะปราง3ผ่านใช่ไหมลูกเป็นไงดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ
ปกติเขาก็จะไปเล่นดนตรีไทยเห็นบอกไปเล่นเปิดหมวกลูก
ใช่ค่ะ
ที่ไหนครับลูก
วัดมงคลโคทาวาสค่ะ
แล้วไปกันเยอะไหมไปกันเป็นกี่คน10 กว่าคนถึงไหม
ไม่ถึงค่ะ
แล้วมีคุณครูไปด้วยไหมฮะ
มีค่ะ
มีไปด้วยนะครับผมอ้าวเดี๋ยวมาคุยกับคุณครูแล้วก็ตัวแทนดนตรีนะฮะดนตรีไทยใช่ไหมลูกนะเชิญครับคุณครูครับเชิญครับมาคุยกัน
สวัสดีค่ะ
ครับคุณครูสวัสดีครับคุณครูแนะนำตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน่อยครับ
สวัสดีครับผมครู วุฒิพงษ์ชัยหนามนะครับผมเป็นครูที่โรงเรียนของน้องสอนดนตรีน้องครับ
ครับผม
อืม
เห็นบอกว่ายังขาดแคลนพวกเครื่องดนตรีไทย
ค่อนข้างขาดอีกมากเลยครับผม
ครับผมเพราะอย่างว่านะแต่ละโรงเรียนก็จะมีงบประมาณอยู่ก้อนหนึ่งนะฮะซึ่งในแต่ละโรงเรียนก็จะมีหลายชมรมนะฮะงบประมาณก็ถูกเจียดถูกแบ่งไปอ้าว
ครับ ครับ
วันนี้ไหนๆมาแล้วปกติหนูเล่นอะไรในวงลูก
ขิมค่ะ
ตีขิมหนูแล้วลูกหนูทำอะไรคะ เป่าขลุ่ยนะอ้าวเดี๋ยววันนี้มาแล้วโชว์หน่อยได้ไหมวันนี้
ได้ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวมาชมโชว์จากน้องๆกันนะครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ขอตัวเป็นคน
ยากนะ
ฟอร์มตัวเป็นคนเก่งนะครับในแบบฉบับของดนตรีไทย3ชิ้นด้วยกันนะครับผมโอ้โหน่ารักมากๆเลยครับเป็นไงฮะน้องมะปราง เป็นไงบ้างลูกวันนี้ยังตื่นเต้นอยู่ไหมลูก
ไม่แล้วค่ะ
ไม่แล้วนะครับโอ้โหเก่งจังเลยนะฮะ ฝึกนานไหมฮะเพลงนี้
ก็1 อาทิตย์ค่ะ
1อาทิตย์นะครับเพราะเป็นเพลงใหม่นะฮะก็ไปแกะโน้ตมาแล้วก็มาตีกันเลยนะฮะโอ้โหใช้ได้ทีเดียวนะครับ
เก่งนะเก่ง
เป็นไงวันนี้คุณครูถามคุณครูบ้างคุณครูครับ
ครับผม
คุณครูฮะปกติรับงานไปโชว์ไปที่ต่างๆไหมรับไหมฮะ
ก็สามารถติดต่อผ่านได้ทางโรงเรียนวัดมงคลโคทาวาสนะครับท่านผู้อำนวยการท่านจะรอรับสายอยู่ครับผม
ครับผมนะสนับสนุนเด็กไทยเนาะอย่างน้อยๆก็ได้มีเวทีมีพื้นที่เขาได้แสดงความสามารถนะได้ฝึกฝนเพิ่มเติมด้วยนะครับผมเอาละครับเก่งๆแบบนี้นะฮะทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่จะมอบทุนนะฮะส่งเสริมด้านดนตรีไทยให้
ครับ ครับผม
5,000 บาทครับ
อ๋อ
ขอบคุณทิฟฟี
ขอบคุณทิ
โอ้โ
่
ฟฟี่
หขอบคุณด้วยนะฮะทิฟฟี่ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ้าวอีกสักหนึ่งเพลงฮะเพลงนิ่งเล่นได้ไหมครับ
<laughs>
เล่นไงยังไม่ทันเล่นนิ่งแล้วนะครับผม
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เล่นแล้วนะครับผม